สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Fisch แต่วันนี้ไม่ได้มาตกปลานะครับ วันนี้จะมาแนะนำจุดฟาร์มที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ ถึงแม้ว่าทีมงานเขาจะ nerf ไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังทำเงินได้ดีอยู่ และจุดที่ผมแนะนำนะครับ เป็นจุดตกปลาเกาะใหม่นั่นเองอยู่ในเกาะ Forsaken Shore นี่เลยครับ ตรงแหล่งน้ำตกตรงนี้เลย เบ็ดที่ผมใช้ก็เป็น Mythical Rod นะ Enchant ก็จะเป็นDivine ด้วย เพิ่มโชค 2 เท่าไปเลย อันนี้ผมไม่ได้กดคูณ 2 หรือว่าเติม game pass ใดๆทั้งสิ้นนะ และตอนนี้ในตัวละครผมไม่มีปลาสักตัวเลยนะ อ่ะ ปลาตัวแรกมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูว่า 10 นาทีเนี่ย ผมจะตกได้ปลาอะไรบ้าง แล้วก็จะได้เงินเท่าไหร่จากการฟาร์มจุดนี้ จากนั้นก็ผ่านไป 10 นาที บอกเลยครับว่ารอบนี้ผมดวงดีมากฮะ เบ็ด mythical นี่มันโอ้โหตกปลาอย่างดีเลยฮะ ผมตกปลาระดับ mythical ได้ทั้งหมด 12 ตัว มาดูกันนะครับว่า 12 ตัวเนี่ย มันจะรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะ ตอนนี้เงินผมมี 211,900 เศษนิดๆแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขายปลาทั่วไปที่มันไม่ใช่ mythical กันนะ ก้อนแรกผมได้มาเป็น 5,009 เหรียญนะ จากนั้นในตัวผมก็จะเหลือปลาระดับ mythical ที่มันเป็น goldfish อยู่ประมาณ 1-2 ตัวนะ ไป เราจะมาดูกันครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะได้เยอะสักแค่ไหนนะ มาตัวเลขอะไรฮะ ขายไปเลย sell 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 อุ้ย 13,991 สำหรับตัวแรก ตัวที่ 2 กันเลยครับ ว้าว 15,984 เดี๋ยวผมขอเอาปลาในตัวแป๊บหนึ่งนะ 1 ตัว ตัวที่ 2 3 โอเคครับ เหลือประมาณ 4 ตัว ตัวนี้เป็นระดับธรรมดานะครับ ไม่ใช่ mythical นะ จะได้เท่าไหร่กัน 2,516 นั่นเอง ต่อกันเลย ต่อกันเลย ตัวต่อไป 1629 ตัวต่อไปครับ จะได้เท่าไหร่ 3109 มาครับเหลืออีกตัวหนึ่ง3109 เท่ากัน เอาล่ะ ผมจะมาสรุปเลยนะว่า 10 นาทีเนี่ย ผมได้เงินเท่าไหร่จากการตกปลา รวมทั้งหมดก็เป็น 45,347 10 นาทีเท่านั้นนะถึงแม้ว่าทีมงานเขาจะ nerf ไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังฟาร์มดีอยู่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย แค่ 10 นาทีเท่านั้นผมได้มาเกือบ 40,000 กว่าเลยนะ 45,347 รีบมาฟาร์มกันล่ะ แล้วเจอกันใหม่ครับ